เมื่อไหร่ก็ได้มาตัวนะ
พวกเรา น้ำงาไอ้พวกเราแดง
ผิดคน
พวกเรา แดง
กระโบดเหรอ แค่พวกเรา
กรอบ
ไม่ใช่
พวกเราเอเลี่ย
ไม่ใช่หยุดเลิกเล่น
พวกเราใจเกเร
เลิกเล่น
พวกเราเด็ก
น้ำเงิน
วันนี้เราก็จะมาเล่นแมป
เอส ซี พี
แต่นะครับเย้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาเกิด ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
แย่ สีทอง
เอ้ยไปแล้ว ไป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 
อุ้ย ออกเร็ว
ไปไปไปล่าเอสซีกันไปล่าเอสซี
ใช้ปืนกลทองเลย
ไม่มี
ว่าไง
ไปหา เอส พี หนึ่งเจ็ดสามนะ
มีคนกลัวเลย
ไปหา เอส พี หนึ่งเจ็ดสามกัน
มีคนมองเต็มเลย ขนาดมีคนยังหลบทางพวกเราเลยมีคนยังหลบทาง โอ้ยขำตายแล้วเนี่ยยังหาไม่เจอเลย
หนึ่งเจ็ดสามนี่หนึ่งเจ็ดสาม
อันนี้ไม่ใช่สิ่งต้องหนึ่งจุดสามเลย
หนึ่งเจ็ดสามนี่ ดูแล้ว
การร้องไห้จะถามเจอ เอาไอ้ที่ร้องไห้ ฉันรู้เลยว่าใครโดนเพื่อนเราเข้าไป ฉันรู้ว่าใครโดน เพื่อนเอ็นซีเพื่อนเราเป็นหน่วย พี บี เอส เข้าไปแล้วก็ตาย ไม่ไม่ขึ้น ยังไงก็ผมไม่ขึ้น
เอ้ย ฮะ
แล้วแล้ว แล้ว เฮ้ยเฮ้ยแล้ว
ไอ้
แล้วกูเอสซีอ่ะ แมว แล้วแล้ว
ตัวอะไรเนี่ย
แล้วออกมา
ตัวอะไรเนี่ย ไปแล้ว
ไอ้อย่าเพิ่งอ้ามขำเริ่ม เริ่มอ้ามขำ เอ๊ะที่ไม่หนึ่งเจ็ดสามจริงวะเนี่ย
หนึ่งเจ็ดสามเนี่ย มองไม่ใช่หนึ่งเจ็ดสามแล้ว
เดี๋ยวเวลาเจอแม่ก็ที่แท้จริง
แม่ก็ไปหาแม่ดิ
เหมือนกันนะ
ไปหาแม่ดิครับไปดิไปไป
โอเค ไปจ้าแล้วจ้า
ไปหาแม่เร็ว
โอเคเราไปกันเลย
ไปหาแม่ไปหาแม่ดิไปแล้วไปหาแม่ดิไป ไปหาแม่ ไปแล้ว
ไปพี่
หนึ่งเจ็ดสาม
มีแล้วไอ้เปิดประตู
อ่ะกัน เรามาจบพีแค่นี้ก่อนได้ไหมมา ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผมแค่มาหาห้อง เอส พี หนึ่งเจ็ดสามไม่ใช่วันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
เอ บาย